สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีพิจิกว่าประจำเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง อ่า เรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพร่างกายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ แล้วก็ อ่า ใครที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับ ว่าช่วงนี้เราจะเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพร่างกายจะเป็นยังไง การงาน การเงิน ความรักจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพี่ดาจะมาไขข้อข้องใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกว่าเป็นอย่างไรนะคะ พี่ดาจะเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคู่ใจให้กับน้องๆและลูกๆทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะให้ฟังคลิปพี่ดาให้จบนะคะ แล้วก็ช่วยกันแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดา ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ พี่ดาก็จะกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกคนสำหรับคนที่แชร์นะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เป็นอย่างไร ชาวราศีพิจิกช่วงนี้จะหงุดหงิดงุนง่านในเรื่องงานมากนะคะ คือเหมือนเริ่มต้นดีจบไม่ดีอ่ะ เราทำเหมือนสวยหรูแต่สุดท้ายทำไมมันกลับ พลิกผันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้อดทนนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก แล้วก็มีเรื่องจุกจิกใจ กับเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้จะมีปัญหาเข้ามาเยอะหน่อย แต่ก็ถือว่าคุณผ่านไปได้ นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก คนที่จะลง โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หรือลงทุนอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้อย่าพึ่งนะคะ ให้ใจเย็นๆนิดนึง แล้วก็คุณจะผ่านพ้นเรื่องราวอันนี้ไปได้ นะคะ แล้วสำหรับเรื่องการเงิน การเงินสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินจะมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยในบ้านนะคะ กับคนในบ้านเราเนี่ยเยอะนะคะ แล้วก็ ในขณะเดียวกัน คนที่ชอบเสี่ยงโชคหรือท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ให้เสี่ยงเลขใกล้ตัว เลขใกล้ตัวมีเลขอะไรมั่ง เช่น รถ บ้าน อายุ พศเกิดเราของลูกของสามีหรือว่าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย เลขที่อยู่ คนใกล้ตัวหรือว่าในบ้านเราจะให้โชคให้ลาภนะคะ ให้เล่นพอหอมปากหอมคอนะคะ แล้วก็ความโชคดีก็จะบังเกิดมา แล้วก็ถ้าเป็นเรื่อง การจับจ่ายใช้สอยช่วงนี้ก็ถือว่าคุณจับจ่ายใช้สอยเยอะนะ แต่ยังไงคุณก็ผ่านได้และลงตัวคุณไม่ต้องกลัว ลงตัวแบบวิธีสุดท้ายคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ คุณดูเหมือนหนูทำไมช่วงนี้เรามีแต่เรื่องมีแต่ รายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องวิตกกังวลไปยังไงคุณก็ผ่านได้ค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องความรักเรื่องความรักช่วงนี้ก็บอกเริ่มต้นดีจบไม่ดีก็คืออาจจะเป็นคนละแนวความคิดจะยียวนกวนประสาทกันความรักรู้สึกจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะ เป็นคนละขั้วเลย ช่วงนี้นะคะ แต่ยังไงคุณก็หันหน้าคุยกันแล้วก็ใจเย็นๆยังไงคุณก็ผ่านไปได้นะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุอุบัติเหตุไม่ได้เกี่ยวกับรถลาอย่างเดียวนะหมาแมวในบ้านคุณเจ็บป่วยคุณอาจจะได้ใช้เงินในการรักษาคุณอาจจะตื่นตระหนกตกใจเพราะว่าหมาแมวคุณก็รักนะคะแล้วก็ระวังเดินเหินลื่นล้มหรือฟืนไฟในบ้านคุณระวังให้ดีนะคะให้ตั้งสติเท่านั้นนะคะแล้วคุณจะผ่านเรื่องราวไปได้ นะคะอืม แล้วก็ ทางแก้ที่พี่ดาจะแนะนำก็คือ คุณต้องไปทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะหรือก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะปล่อยปลามั่งนะคะกี่ตัวก็ได้แล้วจะเสริมดวงเสริมบารมีของคุณได้ดีขึ้นจากเรื่องราวที่มันแย่ๆหรือว่ามันกำลังพบเจอหนักหนาสากันยังไงคุณก็จะผ่านไปได้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ